เอาขาเอาแขนมันมาไว้ข้างหลัง ไอ้แบงค์ หมุนมาไว้ข้างหลังมันจะได้ไม่ล้างแขนนะ
ข้างหลังเนี่ย
แขนปั้นนะไอ้เหี้ย หมุนกลับมาข้างหลัง หมุนให้มันตรงนี้แหละแล้วค่อยๆงัดเออมันจะได้ไม่ เดี๋ยวมันหัก
ของเขาตัวใหญ่
มานี่แล้ว ใหญ่ละ โอ้ยหักไปแล้วเหี้ยทักแล้วมันแย่ทักแล้ว
ยังไว้
ไอ้เหี้ยปลามันอยู่ไกลของมึงตีไกลกว่าของกู ขึ้นเบรกอีกนิดนึงก็ได้ ขึ้นนิดเดียวนะ
แบงค์ว่าแล้วพี่ไอ้
ปั๊มดิปั๊มดิ เดินไปทางนู้น
ปั๊มเลย
แบงค์ขยับไปทางขวาอีก
มึงแค่ดีๆดิ
เอาละหักแม่งเลย เอาแน่แห้ง
เขารหัส
เอาบ้านเลยดิ
เมื่อวานได้กี่ตัวลง สี่ตัวห้าตัว
เยื่อแห้งเข้าบ้านว่ะ
ตายหาแล้ว
ไปสาดน้ำดิ ออกแล้วออกแล้ว
บอกแล้วเหรอ
11 โมงไปแล้ว
ฮะ
ว่ามา11 โมง
เข้าอ่ะ
โอ้โห11 โมง
แบงค์เบอร์พุ่งให้พี่ไอ้ดิไปบ้าน
เมื่อกี้เท่าไหร่กินช่วงเย็นเหรอ
รับสาดน้ำ
เย็นเนี่ย
ออกแล้วออกแล้ว
แตกไม่แตกวะฟันหันไปนะ
รับหน่อยว่า
เขาไม่เคยนอนเหรอ
ไอ้
ตัวกันแล้วพี่ กี่ตัวกันแล้ว
ไม่รู้ลืมนับ
เยอะดิ
อื้อหือ ไอ้ฮัลโหลวะ
จับเงี้ยงไว้เออ
เด็กลึกด้วยนะ ให้ผมถ่ายเลยนะไม่เคยถ่ายเลย
พันตีเลยแบงค์
ตัวนิดเดียวเองที่อะไร
ปั๊มแม่งเลยถ้าโดนเล็กอ่ะ ร้อนที่ผายเลยเชี่ยขับรถไปแค่นี้ก็ แบบหน้า
ดูอากาศดิ
เหี้ยแห้งหรอกกูขับไปดิ ถึงที่บอกว่าตกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยลองทุ่งทำดุง
มือจะนู่นอ่ะ
เออนู่นขับไปนู่น กูไม่ให้มึงซื้อแถวนู้นมาก็ดีแล้ว
ไม่มีที่ใส่ดิ
ต้องติดในนั่นแล้วเหมือนรถออกเหมือนรถทัวริงอะ
เราจะซื้อกระเป๋าใส่แล้ว ใส่กระเป๋าข้าง
หายก่อนนะครับ
มันก็มีคนซ้อนก็ซ้อนไม่ได้ก็ใส่กระเป๋า
ให้แม่งนั่งถังเลย หมอบมาเลย
เวฟวันนั้นก็ห้าวซัดลูกติดเลย
ไล่ไม่ดีฝาไม่ดี ขับแล้วมันร้อนเนี่ย
อย่า
เลยนี่ว่า
เลยด้วยเหรอ
แห้งค่อยๆถอยหลังนะเดินถอยหลังนะ
ใจพอนะป่ะหัวมีด
เกี่ยวแม่งตะกร้อบานเลยนะ โอ้หวานลูกกระตุงกระตาเละเทะหมดเลยเหี้ย